ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม phayaotv ของเฮาทุกท่านนะครับ วันนี้ phayaotv เฮาสัญจรมาตีบ้านห้วยเกียง ตำบลห้วยยางขาม อำเภอจุน จังหวัดพะเยา ตีฟาร์มหนานชานพันไม้นะ หรือว่าหนานชานฟาร์มผึ้งนี่แหละครับ อันเดียวกัน แต่ว่าหลังจากที่ทำผึ้งสำเร็จ ความสำเร็จแล้วก็ตอนนี้ก็มาทำศูนย์กล้าไม้พันธุ์ดี ที่ถือได้ว่าใหญ่ใหญ่มากๆแห่งหนึ่ง ตอนนี้ผมมาอยู่ในหนานชานพันไม้แล้วนะครับ พร้อมทั้งเจ้าของก็คือหนานชานนะครับ ครับผม หนานชานเริ่มต้นชีวิตเนาะ การทำงาน อยากจะให้หนานชานเล่าก่อนที่จะมาสู่กล้าไม้ตอนนี้ครับ เชิญเลยครับ
ไอ้ก่อนที่จะมาทำพันธุ์ไม้เนี่ยฮะก็ทำมาหลายอย่างนะครับ ก็ล้มลุกคลุกคลานมาพอสมควรเหมือนกัน แต่พอมาทำไอ้ตอนแรกๆก็จะทำไอ้เจื้อเฮ็ดก่อน พอทำเจื้อเฮ็ดก็พอไอ้ได้ระดับหนึ่งก็คือมันก็ยังบ่ถูกใจแต่นะฮะ ก็ต่อมาก็มาทำฟาร์มผึ้งก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควร ก็หมายถึงว่าบินได้ระดับหนึ่งครับ แต่มันบ่สูงนัก เพราะฉะนั้นผมก็มาหาเพิ่มธุรกิจทำตัวหนึ่งก็คือไอ้ทำพันไม้ การทำพันไม้เนี่ยผมก็มองเห็นตลาดว่าตลาดมันยังไปได้ไกลครับ วงจรในการทำพันไม้เนี่ยคือถ้าเปรียบเทียบทั่วประเทศเนี่ยก็คือมันยังมีมูลค่าหำนักครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองเห็นโอกาส ก็เลยเข้ามาทำพันไม้ตอนนี้นี่ก็คิดว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในภาคเหนือตอนบนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเพราะว่าตีนี้เนี่ยผมเป็นแหล่งผลิตพันธุ์ไม้เองครับ มันมีไอ้พันธุ์ไม้เกือบทุกชนิดครับ ทั้งไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลเกือบทุกอย่างแหละครับ ตีผลิตเองก็คือมีไม้ไอ้หลายๆอย่างหลายๆชนิดในนี้ครับ
คือที่หนานชานอู้นี่หมายถึงว่า เริ่มต้นของหนานชานนี่เกิดจากความคิดที่ว่า ต้นไม้เนี่ย มันสามารถที่จะขยาย
ครับ
ขยายปริมาณ ขยายในแง่ของเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับ สามารถที่จะทำรายได้ให้กับพี่น้องชาวบ้านได้
ครับ
เพราะฉะนั้นถามว่า แล้วต้นไม้เนี่ย ถ้าสมมติว่าผมสนใจจะปลูกกล้าไม้ นะ
ครับ
ในที่นี่ของหนานชานมีอะหยังปะล่ำนี่
อ๋อก็คือมีมะม่วงมะหนุน ไอ้ส้มเขียวหวาน ลำไย เงาะ ลองกอง ไอ้ฝรั่งก็คือมีทุกชนิดนะครับ
<laughs> มีทุกชนิด คุณจะเอาประเภทดอกก็ได้
ครับ
เอาผลก็ได้
เอาผลก็ได้ครับ
เอาห่มก็ได้
ครับ
สรุปก็คือต้นไม้ที่หนานชานในคณะเนี่ยที่เนี่ยนะครับหนานชานพันไม้เนี่ย
ครับ
มันมีทั้งไม้ดอกไม้ผล เนาะ
ไม่ประดับ
ไม้ประดับ ไม้ป่า
ไม่ป่า ครับ
<laughs> ซึ่งหลากหลายที่อยู่ที่นี่เนี่ย
ครับ
หนานชานก็คิดว่าสิ่งต่างๆต้นไม้ทั้งหลายที่อยู่ในนี้มันสามารถที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับพี่น้อง
คือการเอื้อประโยชน์เนี่ยมันต้องมองเห็นโอกาสก่อนเนาะเพราะถ้าเรามองเห็นโอกาสแล้วเราก็ จะพยายามสร้างโอกาสนั่นก็คือการปลูกไม้เนี่ยมันจะต้องเริ่มให้มีรายได้ประจำเดือนประจำวันเสร็จแล้วก็มีรายได้ประจำปีแล้วก็หลายปีครับ
ท่านผู้ชมครับ ที่หนานชานเปิ้นอู้ในเนี่ยผมว่ามันก็เป็นแนวคิดที่ดี ถ้าท่านปลูกวันนี้แหม10 ปีตั้งหน้าหรือ20 ปีตั้งหน้าท่านปลดเกษียณไม่อันนั้นแหละจะให้คุณค่าอันนี้อันที่หนึ่งแต่ว่าบางคนเปิ้นบอกว่ามันเหมือนละไปก็ <laughs> โอ้เป็น5 ปี10 ปี หนานชานเปิ้นก็แนะนำว่าไม่ปีมันก็มี
ครับ
นะ สิ้นปีมาก็ได้ผลประโยชน์ปลูก1 ปีได้ประโยชน์
ครับ
แหมอย่างที่หนานชานเปิ้นอู้ถึงก็คือหมายถึงว่าแทนที่จะไปรอ1 ปี
ครับ
เอา6 เดือนก็มี6 เดือนก็ ทำประโยชน์ได้เงินละ
ครับ
แหมส่วนหนึ่งก็คือ3 เดือนก็มี
ครับ
หรือแม้แต่กี้อู้ถึงเรื่องปลูกพริกปลูกมะเขืออันนั้นก็รายวันก็มี
ครับ
สรุปแล้วลองอู้ผมกำแล้วว่าถ้าเวลาผมจะ เตรียม20 ปีตั้งหน้าหรือ10 ปีตั้งหน้าเนาะควรจะปลูกอะไรอย่าง
ครับ
เสร็จแล้วก็ทัดลงมาแหม รายเดือนแต่กี้รายปีแล้วเนาะ
ครับ
รายเดือน รายวัน ลองแนะนำพอแล้วครับ
ครับ ก็ถ้า สมมุติว่า เขาเตรียมต้นไม้ที่จะเอา10-20 ปีข้างหน้าเนี่ยผมก็มีแนะนำก็คือพวกพยุงยางนา อย่างพวกนี้เป็นไม้ครับมีครับ
มี ของเขามีพยุงกี่อย่างครับ
ครับ ครับพยุงมีไอ้พยุงมีพยุงไทยพยุงไหหลำ ครับ
มีพร้อม
พยุงเวียดนามครับ
ครับ ยางนา
ยางนามีครับ
ยางนานี่มันมีกี่พันพันเดียวแหละ
อ๋อพันเดียวครับแล้วก็มันก็มีไม้ป่าหลายชนิดครับ
แล้ววันนี้หันข่าวออกมาว่าปลูกยางนาแล้วเพาะเห็ดถอบได้ตัวแหม
ครับตอนนี้นี่ไอ้ที่เชียงใหม่เป็นวิจัยแล้วฮะก็คือทำได้แล้วครับ
จะจริงบ่จริงบ่ฮู้ ครับ
ทำได้แล้ว
ครับอันนี้อู้ง่ายๆคือไม้บำนาญ
ครับครับ
<laughs> ไม้บำนาญปลูกตอนนี้ปลดเกษียณนะหรือว่าแหม10 ปีโอเคได้เกิดประโยชน์แน่
ครับครับ
ทัดลงมาแหมน้อย
ถัดลงมาก็คือไม่ผลนะไม่ผลเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าหากเขาจะไปปลูกอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย มันก็มีข้อเสียถ้าเกิดบังเอิญปีนั่นไอ้ผลผลิตของไม้ชนิดนั่นเนี่ยมันเกิดดอกออกผลแบบเต็มที่หน่อมันก็ทำให้เสียโอกาส แต่ถ้าเขาปลูกหลากหลายเนี่ยมันก็จะออกไล่เลี้ยงกันตามฤดูกาลของมัน
ครับครับ
ไอเดือนนี้อาจจะได้ผลผลิตจากต้นไม้ชนิดนี้ ไอ้แถมเดือนหนึ่งอาจจะมีไอ้ผลผลิตจากไอ้ผลไม้อีกชนิดหนึ่งออกหมุนเวียนอยู่เรื่อยๆครับ
อันนี้บ่ได้หมายถึงว่าการปลูกพืชเชิงเดียว
ครับครับ
ปลูกพืชเชิงเดียวนี่หมายถึงว่าปลูกอย่างใดอย่างหนึ่งปีนี้ถ้ามันดีก็ดีอะรวยอะ
ครับครับ
ถ้าปีหน้ามันบ่ดีก็
ครับ
บ่ได้อย่างอะไอ้เนาะ
ครับครับ
อันนี้อ๋อ กะอันนี้นั้นทีนี้เดี๋ยวนั้นก็คงจะแนะนำว่าคนจะปลูกอย่างใด
ครับ
มีอะไรอย่างพ่อง
ครับ
แต่กี้เขาอู้กันถึงรายได้เนาะ
ครับ
1 ปีละ
ครับ
ถ้าผมเนี่ยบ่มีเงินเนี่ยผมจะไปรอ10 ปีก็บ่ได้รอปีก็บ่ได้ผมปลูกอะไรอย่าง
ก็ถ้าผมแนะนำตีไอ้ผลไม้ที่มีโอกาส จะบดับง่ายๆเนาะหมายราคาบ่มีโอกาสตก เนี่ยก็คือว่า มันปลูกยากดูแลยาก แต่ถ้าพอมันฮื้อผลผลิตแล้วเขาสำเร็จแล้วปั๊บเนี่ย มันจะฮื้อโอกาสเขาฮื้อเงินง่ายกว่าที่เขาไปปลูกไม่บางตัวที่มันเป็นไปตามกระแสมันออกนักปั๊บในราคามันจะตก
มันมีนัก
แต่เขาดูก้าไม้ไอ้พันไม้ที่ราคามันบ่มีโอกาสตกและอีกนานขนาดนักเพราะมันปลูกยาก
ครับ
ไอ้สิ่งที่ปลูกยากเนี่ยทำให้คนเข้ามาอยู่ในวงจรตัวนั่นน่ะน้อยมันจึงทำให้ราคาเนี่ยมันอยู่สูงอยู่ตลอดครับ
ก็หมายถึงว่า อันนี้ก็คือ1 ปีอะ
ครับครับ
ได้ประโยชน์ ถ้าผมว่า ผมเคยได้ที่มัน6 เดือนเนี่ยปลูก6 เดือนแล้วก็กินได้ขายได้เนี่ยหรอ <laughs>
อ๋อ6 เดือนก็มีพวกฝรั่งครับ พวกฝรั่งนี่ก็
6 เดือน
6 เดือนครับ
6 เดือนเป็นหน่วย
ครับ
บ่เจ6 เดือนยัง
อ๋อเป็นแล้วครับ6 เดือนก็เป็นหน่วยแล้วครับแต่เพราะฉะนั้น
แล้วฝรั่งตลาด
ถ้าเฮาตลาดเนี่ยมันอยู่ตีเขาจะสร้างคุณภาพ ตลาดมันอยู่ตีไอ้คุณภาพของตัวเฮานักกว่าที่จะสร้างคุณภาพได้จะได
หมายถึงว่าหนึ่งละฝรั่ง
ครับ
สองมีอย่างไร
สองมันก็มีพวก องุ่นอย่างพวกนี้ครับ
องุ่นนี่ก็ยากอยู่กัน
ก็ยากอยู่ครับ แต่ว่าของที่มันยากเนี่ย
มัน
มันขายง่าย
มันขายง่าย
มันขายง่าย มันทำให้ตลาดบ่ล้นครับ
ครับ ถ้าท่านคิดว่าท่านจะปลูกไว้ต้นไม้บอกว่าไม้ใดกระจ่างที่5 ปี10 ปีตั้งหน้าได้ประโยชน์ แต่กว่าจะได้นั่นตันอิดล่ะ
ครับ
ลงอย่างเดียวตันก็มาปลูกไม้ที่มันปีเดียวได้6 เดือนได้3 เดือนได้สุดท้ายก็คือ หากินรายวันครับ หากินรายวันก็คือ พริกมะเขือ
ครับ
อย่างแหมผัก
ครับพวกผักต่างๆก็ได้ครับ
แวดนั่น
ครับ
อันนี้ท่านเก็บกินเก็บขายเป็นรายวัน
ครับ
พอ3 เดือนมาก็ได้แหมอย่างหนึ่ง6 เดือนได้แหมอย่างปีได้แหมอย่าง10 ปีได้แหมอย่าง นี่แหละครับ แนวความคิดของ ทฤษฎีเกษตรพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เป็นคิดอย่างนี้มันก็ครับ
ครับครับ
ได้เอาแนวคิดนี้ มาจัดการในชีวิตหรือว่าในส่วนของฟาร์ม
ครับ
อย่างไรพ่อง
ผมก็ได้คิดถึงความพอเพียงเนาะถ้าความพอเพียงนี่หมายถึงว่า แต่ละวันน่ะเขาต้องมีรายจ่าย เพราะฉะนั้นจะต้องทำรายได้ให้นักกว่ารายจ่าย มันถึงจะพอเพียง เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอการพอเพียงเนี่ย มันเขาต้องมีความชำนาญเหียก่อนที่จะสร้างรายได้ให้นักกว่ารายจ่ายให้ได้
ครับ
พยายามศึกษาให้ได้ต้องมองแต่ละวันน่ะเขาจะต้องมีรายได้นักกว่ารายจ่ายทุกวันบ่เว้นแม้แต่วันเดียวครับ ผมทำพันธุ์ไม้เนี่ย ผมก็มีเป้าหมายของผม เพราะฉะนั้นไอ้ถามว่าลองผิดลองถูกมากว่าจะผลิตต้นไม้กว่าจะเพาะต้นไม้ตีเอามาให้ พวกท่านได้หันนี่นะฮะ ตีเขาผลิตกว่าจะเป็นต้นขึ้นมาจะอี้เนี่ยฮะก็ลองผิดลองถูกเป็นหลายร้อยครั้งเหมือนกันครับ เพราะผมมีความอดทน ผมมีเป้าหมายว่า ต้องสำเร็จต่ออัน เพราะฉะนั้นอารมณ์ของผมเลยอยู่กับเป้าหมายว่าสำเร็จสำเร็จสำเร็จอยู่ตลอดเวลาผมก็ถึงมีโอกาสประสบความสำเร็จเรื่องต้นไม้ได้ครับ
ครับท่านผู้ชมครับ นานชานฮือข้อคิดอย่างเฮา ตอนนี้เนี่ยมากมายนะแต่สิ่งสำคัญก็คือความจริงใจ นะความมุ่งมั่นในการที่จะ ประกอบอาชีพในการที่จะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองและครอบครัว หนานชาญได้อู้ถึงเรื่องของต้นไม้สารพัดต้นไม้ ต้นไม้ มันก็เป็นสิ่งมีชีวิต นะทีนี้มันก็เหมือนอย่างกับลูก ถ้าเราเลี้ยงลูกปล่อยปละละเลยให้มันกินหินกินทราย มันก็เจริญเติบโตได้บ่เต็มที่เช่นเดียวกันครับหนานชาญก็บอกปลูกก็ไม้เนี่ยล้มลุกคลุกคลานมา กว่าจะศึกษาได้กว่าจะนี่ได้เฮียนฮู้ได้ก็ใจจากประสบการณ์นะต้นไม้ก็ต้องการ อาหารต้องการแสงแดดต้องการ การดูแลเอาใจใส่เพราะฉะนั้นมันถึงจะสำเร็จถ้าท่านคิดว่า ท่าน จะทำอะไรอย่างไว้สำหรับตัวเองกับหรือว่าครอบครัวในอนาคตตั้งหน้าจะกี่ปีบ่ว่า ท่านก็มาปรึกษากับหนานชาญได้
ครับ
ต้นไม้ในที่นี้มีเป็นร้อยๆชนิด
ครับครับ
เป็นพันชนิดร้อยชนิด
ทั้งหมดก็
ฮะท่านก็
เยอะครับ
ฮะมาศึกษาว่าต้นนี้จะปลูกจะใดวิธีการดูแลรักษาจะใดนี่เนาะครับ แล้วก็ บ่ซื้อบ่หากันเป็นหยังก็มานั่งอู้นั่ง
ครับ
คุยกัน
มาคุยกันได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ครับ
ครับ ครับ อันนี้คือแนวคิดจากที่หนานชาญได้ฮือ ท่านผู้ชมได้รับทราบรับรู้กัน จากนี้ไปหนานชานจะปาเขาเดินพอตั้งนี้ก็มีอย่างตันนี้แนะนำตัวแล้วก็
ครับ
ลวดถือโอกาส
ครับครับก็
จบในตอนนี้
ครับครับ
ครับ
ฉะนั้นก็ไอ้นี่คือขนุนถวายนี่ปลูกปีเดียวก็ได้ผลผลิตครับนี่สามารถ
ปีเดียว
แกงได้กินซุปได้ครับปีเดียวก็
ปีเดียว
ครับ
จื่อมันอะไรอย่างก็
ขนุนถวายครับ
ขนุนถวายปีเดียวได้กิน
ครับปีเดียวได้กินครับ
นั่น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  หน่วยใหญ่หน่วยน้อย
หน่วยคือระดับปานกลางครับ
อ๋อกินซุกก็ได้
กินซุปก็ได้กินไอ้แกงกินไอ้ดิบไอ้อย่างก็ได้ครับ
แกง <laughs> มาตั้งขวาตั้งขวา
ทั้งขวานี่ไอ้นี่เป็นส้มเขียวหวานพันธุ์ สายน้ำผึ้งครับ
ครับ
นี่มีมะม่วงแก้วขมิ้น มะม่วงโชคอันนั้น
เดี๋ยวกันไอ้ที่มันเป็นสีม่วงนั่นมันเป็นพันธุ์อะไรอย่าง
อ๋อพันธุ์สีม่วงมันจะมีไอ้น้ำดอกไม้ม่วงกับไอ้แดงจักรพรรดิครับ
อ๋อมีหมด
ครับมีหมดครับ
แล้วไอ้ แก้วขมิ้นนี่เหรอมันเป็นหน่วยจะได้
อ๋อแก้วขมิ้นนี่ มันเหมือนจะมีอยู่หรือจะได้เนี่ยหน่วยมันเนี่ยฮะ
หน่วยอยู่ตรงไหน
ครับ นี่เดี๋ยวผมพอว่ามีก็
ครับครับ
อ๋อนี่ครับนี่แก้วขมิ้น หน่วยมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับ อันนี้แก้วขมิ้นมีหน่วยละ
นี่แก้วขมิ้นครับ
ต้นนี้ปลูกได้กี่เดือน
อ๋อนี่ไอเขาเลี้ยงไว้ในไอกระถางนี่กับปีกว่าครับ
ปีกว่าเป็นหน่วยละ
ครับ
ฮะ
เป็นหน่วยแล้วครับ ครับ
แต่ของเขาในกาเนี่ยมันกี่บาทครับ
อ๋อนี่10 บาทครับ
10 บาท
ครับ
ปะโถปลูกกี่ปี
มี นี่ปลูกแค่ปีเดียวก็ท่วมหัวยืนมือแล้วครับ
อ๋อ
เดี๋ยว
แต่กี้เขาอู้ถึงเรื่องมะกล้วยเตด
ครับ
และทัดมาใบ
อันนี้นี่ไอ้มังคุด
เนี่ย มังคุด
ครับ
ซ้ายมือนี่เหรอครับ
อันนี้ไอ้สตอ
สตอ
ครับ
สตอบ้านเขาก็ปลูกได้ล่ะ
ครับปลูกได้ครับ
อ๋อมะเป้าก็มี
มะพร้าวน้ำหอมนี่ไอ้ปุยฝ้าย
ฮะ
ไอ้กระท่อนปุยฝ้าย
ครับสตอก็มี มังคุดก็มี
มังคุด ครับ
อันนี้ทุเรียนครับสองข้างนี่เป็นทุเรียนหนักเลยแม่นทั้งนั้นเลยครับ
ครับนี่ทุเรียนครับ
ทุเรียนนี่เป็นพันธุ์อย่างปลาล่ำครับ
อ๋อมันมี ไอ้หมอนทองแล้วก็ ไอ้ก้านยาวหลงหลินนกยิบมันก็มีเป็น10 กว่าสายพันธุ์นะครับที่นี่ครับ
<laughs> ผมหันทั้งปุ่นทั้งนาปุ่นต้นผักละ
ครับ ครับ
<laughs> แต่ว่าเอาทั้งนี้เนาะเดี๋ยวเขาย่างออกทางนี้ไป
ครับ
จบตัดตีนอกกันเลยเนาะครับครับ พอเรามีอย่างแหมต้นนี้
นี่ก็ ทุเรียนทั้งนั้นนะครับถ้ารุ่นนี้เนี่ย ปลูก3 ปีก็ให้ผลผลิตแล้วครับ
เดี๋ยว3 ปีพันธุ์อย่าง
หมอนทองครับ
หมอนทอง
อ่า
เอาไปปลูกหลังบ้านคนละต้น แต่ถ้าพอ
ครับ
ไปทดลองพอว่ามันจริงหรือบ่จริงกี่ปีวะ
อ๋อถ้ารุ่นนี้เนี่ย3 ปีแต่ถ้าไอ้รุ่นนี้เนี่ย3 ปีถ้าน้อยๆเนี่ยก็ประมาณ5 ปี
เอา3 ปีเนี่ย
ครับ
<laughs> มันตันหันกันอยู่บ่ตายละกันเถอะ
ครับ
5 ปีเขาก็กลัวบ่ตัน
ครับ
ครับ
นี่ ไอ้ข้างไอ้นี่ไอ้กระดุม ไอ้เป็นทุเรียนพันธุ์กระดุมครับ
อ๋อมันมีหลายอย่างนี่
ครับอันนั้นหมูสานขิงเป็นไอ้ทุเรียนของมาเล แต่ก็ ตอนนี้กำลังมาแห้งอะฮะทุเรียน เนี่ย
อันนี้นะ
ครับ
อะอย่างจื่ออย่างก็
อันนี้หมูสานขิงครับ
หมูสานทิ้งแล้วก็อะอย่างก็
อ๋อนี่ครับ นี่หมูสานขิงนี่หมอนทอง
แล้วตีอุตรดิตถ์เหรอ
อ๋ออุตรดิตถ์เนี่ยเป็นของไอ้หลงหลิน
หลงลิ้นตีกำลังดังๆตีกำลังเฮอกันนี่นะ
ครับ ครับครับ
มัน ของเขาก็มีเหมือนกัน
มีเหมือนกันแต่มันมีอยู่ต้นใหญ่ครับมีตรงไหนครับ
อยู่ทางไหน
นี่เงาะฮะ
อ๋อตะกี้นึกว่าลำไย <laughs> เป็นเงาะ
นี่เงาะฮะ
เงาะนี่เป็นพันธุ์อย่างครับ
อ๋อนี่พันธุ์ไอ้เงาะโรงเรียนครับ
อ๋อเงาะโรงเรียน
ของ
เอ๊หมู่
ต้นกำเนิดมาจากนาสารครับ
ครับ หมู่ทีมข่าวเขาสงสัยถ้าจะได้มีสวนผลไม้
ครับ
ไว้ในบ้านอย่างที่นานว่าตะเกีย
ครับ
ปลูกเก้าไม้ไม้ผลนี่ไว้หนึ่งต้น
ครับ
ได้กินตัวเอง
ครับ
เหลือกินก็ขายตัวเอง
ครับครับ
ถ้าบ่ขายก็เอาไปแจกไปตานเนาะเพราะนั่นวันนี้ก็ต้องขอบคุณ
ครับ
หนานชานโรจนะศักดิ์ถาวรจื่อแต้นะครับแต่ว่าจื่อแต้ไม่ต้องไปสนใจอะเอาหนานชานเนี่ยง่ายดี
ครับ
หนานชานฟาร์มผึ้งหนานชานพันไม้
ครับ
บ้านห้วยเกียงเนาะ
ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า วันนี้ฟาร์มไม้ฟาร์มผึ้งพันธุ์ไม้หนานชานนะเจ้า ตั้งอยู่ตีบ้านห้วยเกียงอำเภอจุนจังหวัดพะเยาเจ้า ท่านใดที่ต้องการพันธุ์ไม้ ไม้ผล ไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้ยืนต้น ของเขาจะเป็นศูนย์พันธุ์ไม้นานาชนิดนะเจ้าตีคัดสรรมาดีที่สุดเอามาขายณจุดนี้นะเจ้า ลูกค้าท่านใดสามารถแวะมาชมได้ตีอันหน้าร้านได้นะเจ้าที่บ้านห้วยเกียงนะคะ หรือว่าสั่งซื้อตีเบอร์โทร 0931946264 ค่ะ หรือว่าทักมาตีเพจได้นะเจ้า ต้นกล้าพันไม้พร้อมส่งเจ้า ขอบคุณเจ้า